น้องชาย
สวัสดีครับผมเพชรทองเก้าบอลแลมหา
อ่ะ
อ่าวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสี่บอกแล้วนะ
มาสอบครั้งแรกเมื่อกี้ผ่านไหม
ผ่านแล้วครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
คุมมา สี่สามสี่โล
สามสี่โลเลยนะครับผมก็ไม่ได้
สามสี่โลนะ
สบายๆอะไรก็ตึงอยู่
ใช่
แล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหน
อ่าบ้านไร่มุนทา
ก็รวมที่จังหวัด
ราชบุรีครับ
รวมๆทั้งหมดซ้อมมากี่วันแล้วเนี่ย
อ่าเกือบตั้งแต่ต่อยไฟนั้นไป ประมาณสองสามอาทิตย์แล้วครับ
เออนะก็ซ้อมต่อเนื่องเลยนะครับผมแล้วคู่ปั้มคู่ซ้อมที่นู่นมีใครบ้าง
อ่า มีเพชรเอกอ่าเพชรเมืองโองครับ
ครับผมก็มันหนักๆทั้งนั้นเลยเออแล้วเราหนักแบบพวกนั้นปะเนี่ย
ใช่ อ๋อก็พอได้อยู่
พอได้อยู่นะ แล้ววันนี้เจอใครครับ
อ่า
พีพี
วี พี
พี พี วี พี ครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มเข้ามาไหมเนี่ย
โอ้ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
มวยเดินครับ
เออมวยเดินมวยบู๊เลยเราวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ใช่ครับ อ่าสอ่าเดินสวนครับ
เดินสวนเลยพร้อมบวกเลยเพราะล่าสุดเราน็อกใครมานะ
ใช่ ใช่ อ่า
ไอ้ไก่
จำไม่ได้
ไก่ชน
ไก่ชนนะยกไหน
ยกสอง
ยกสองนั้นน็อกด้วยแหละ
แข่ง
แข้งเลย เฮ้ย วันนี้แสดงว่าเขาเล็กกว่าเราก็ เตรียมโดนเราสวนเลยใช่ไหมนะครับผมแล้วได้เคลื่อนไหวที่ไหนอีกไหม
ไม่
ไม่เลยก็คือซ้อมมาเต็มที่เลย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะก็น้ำหนักนี้กำลังดีเคยชกเที่ยงไหม
ใช่ครับ ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลย ตื่นเต้นไหมนี่
อ๋อนิดหน่อย
นิดหน่อย แต่ก็ไม่ต่างจากตอนบ่ายใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ อายุเท่าไหร่แล้ว
อ่าสิบห้าปีนี้สิบหกครับ
อ่า ก็ตอนนี้สิบห้าอยู่
ใช่ครับ
คนจังหวัด
ราชบุรีครับ
ปล่อยๆประมาณ
สี่สิบเก้า
อ่ะพื้นเพพื้นเพเราเป็นมวย
ห้าสิบ ฝีมือครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ได้สองครั้งครับ
เออไปเวลายืนการไหน
ครับ
เวลายืนการการไหน
กาดขวากับซ้ายเหมือนกันเลย
การ ได้หมดเลย โอ้โห
ใช่
เราสูงร้อย
ร้อยหกสิบสี่ครับ
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว
อ่าห้าสิบกว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ขอให้แฟนมวยราชบุรีขอเคลียร์นะครับ
ครับผม
โอเคขอให้โชคดีครับ หนึ่งนาทีเอา ถือ โอ้โหหน้าตาเหมือนญาติกันเลยเว้ย
น้ำตัวหน่อยครับ
ครับผม วี ไอ พี ศิษย์จ่าต้นครับ
ครับเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา อา อาทิตย์กว่าครับ
อ่าเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ค่ายมิสักวันครับกองพันทหารปืนใหญ่ครับ
อ่า ก็มาอยู่ที่ชลบุรีเนาะคุณผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ครับ มีปืนมิสักวัน
ครับผม
แล้วก็เพชรดำแล้วก็พวกพี่ๆในค่ายครับ
อ่าตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่
เลยอีก
หนึ่งจุดสาม
ครับ
เราหายไปแปดเดือนนี่หายไปไหนมา
ฝึกทหารครับ
ไปฝึกทหารเนาะ
โอ้
ครับ
เออวันนี้เคยเจอคู่ชกไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอนะ บู๊เหมือนเดิมไหม
ครับ
อ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบเก้า
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ปล่อยๆประมาณ
ห้าสิบครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยเดินครับ
บูนะซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบสองครับ
เราชกมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่
รวมๆสามสิบกว่าครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยวันนี้
ครับก็ชาวฝากชาวน้องที่ศรีสะเกษช่วยเชียร์ผมด้วยครับเต็มที่ครับวันนี้ครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ